เอ้ายังอยู่กันแค่สงขลาพี่เบาเกลี้ยงทีนี้เป็นเรื่องไม่ใครดีเท่าไรนะคะ
ต้องเตือนนะครับเรื่องของไฟไหม้ในช่วงหน้าร้อนนี้นะอันตรายจริงๆนะครับเกิดไฟไหม้ในย่านเขตแปดนะครับร้านซ่อมรถเครื่องและก็ร้านโทรศัพท์มือถือเสียหายนะครับรถเครื่องที่จอดอยู่ถูกไฟไหม้ไปสิบห้าคันก็คาดว่าไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อหัวเช้าของแรแต่ว่าเนี่ยไฟไหม้ย่านถนนราชอุทิศหรือว่าเขตแปดเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ ซึ่งเป็นย่านธุรกิจการค้าถนนสายบริการและถนนสายบันเทิงยามค่ำคืนของเมืองหาดใหญ่นะครับมีผู้คนมาเล่นน้ำสงกรานต์เนืองแน่นอีกแห่งหนึ่งนะแต่ไฟไหม้หัวเช้า
อืม
โดยจุดที่ไฟไหม้เนี่ยเป็นบล็อกแบ่งไอ้เช้านะครับติดกันอยู่ห้าห้องตอนเพลิงเนี่ยมาจากร้านซ่อมรถเครื่องเลยร้านช่างเบียร์เซอร์วิสหาดใหญ่และก็ลามไปยังห้องที่ติดกันซึ่งเป็นร้านโทรศัพท์มือถือไฟลุกไหม้อย่างรุนแรงนะครับโดยเฉพาะร้านซ่อมรถเครื่องเนี่ยรถเครื่องที่จอดรอซ่อมอยู่นับสิบคันทุกไฟไหม้เม็ดเลยช่วงเกิดเหตุก็มีเสียงคล้ายระเบิดนะครับเป็นระยะด้วยก็เป็นทั้งลมที่อยู่ในร้านรถเครื่องนะครับน้องยิงออม
ค่ะ นั่นแหละค่ะทางด้านของเทศบาลนครหาดใหญ่ก็ได้มีการส่งรถดับเพลิงจำนวนเก้าคันค่ะเอามาฉีดน้ำดับไฟรวมไปถึงมีทีมกู้ภัยของมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่และก็มีตำรวจจากสภ.หาดใหญ่ที่ว่ามาช่วยกันดับไฟและก็คุมพื้นที่เกิดเหตุค่ะใช้เวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงค่ะถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้และก็จากการตรวจสอบความเสียหายเบื้องต้นค่ะพบว่าร้านซ่อมรถเครื่องคันร้านซ่อมรถเครื่องร้านนี้นะ
อืม ครับ
ถูกไฟไหม้เสียหายทั้งแมทค่ะแล้วก็รถเครื่องที่ว่าจอดรอซ่อมอยู่เนี่ยถูกไฟไหม้ไปสิบห้าคันส่วนร้านโทรศัพท์มือถือที่ว่าอยู่ข้างๆก็ถูกไฟไหม้ทั้งแมทเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าโชคดีนะที่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะเบื้องต้นก็คาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรส่วนความเสียหายตอนนี้ยังไม่สามารถประเมินได้ค่ะต้องรอให้เจ้าของร้านเนี่ยเข้าไปตรวจทรัพย์สินอีกทีนึงนะแต่ว่าน่าจะเสียหายไม่น้อยพี่เบาเกลี้ยงนะ
อืม อืม โอ้
รถเครื่องไล่คันค่ะแล้วก็โทรศัพท์
โทรศัพท์มือถือกันนะหลายเครื่องแหละ
นี่ทางอ๋อทางร้านเลยนะคะ
ทางร้านนั้นนะ นั่นด้วยนะครับ
เมื่อที่บอกว่าช่วงหน้าร้อนพันนี้และเรื่องฟืนไฟเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันให้ดีแล้วนะ
ครับ โดยเฉพาะเลยเขาบอกว่าไอเนี้ย
อืม
ไฟไฟเช็คเลยเนี่ยน้องยอมอย่าไปตั้งให้มันโดนแดดนะเพราะมันระเบิดได้เหมือนกันนะ
ค่ะ อืม
อากาศร้อนๆพะเนียนะครับ
อย่าว่าแต่โดนแดดบางทีตั้งตั้งลืมในรถก็ไม่ได้เออ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นะครับอากาศร้อนจริงๆในช่วงนี้เนี่ย
นั่นแหละค่ะ อืม
วันนี้เนี่ยไฟอันดามันเนี่ยต้องสามสิบเก้าองศานะ
ใช่แล้ว
ก็ถือว่าร้อนมากนะครับบ้านเราก็ไม่ย้อยนะสามสิบแปดองศาไฟเลไฟออกกันนะครับ
อืม อืมค่ะ